พูดถึงเกมการเล่นวันนี้หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็วันนี้เขาเป็นคนบังคับ แจกลูกให้หนูวิ่งตลอดค่ะ ก็ตีตื้อ อดทนอะไรอย่างเงี้ยตีลูกนานๆ เราก็ต้องฝึกความแข็งแรงแล้วก็ความเร็วให้มากขึ้นค่ะ
มีความกดดันก่อนการเล่นวันนี้ไหมครับ
จริงๆแล้วก็ไม่กดดันค่ะ ก็อยากจะทำให้มันเต็มที่ที่สุด
มีการเตรียมความพร้อมหรือทำการบ้านใดๆมาก่อนหน้านี้มีการดูวิดีโอหรือยังไงบ้างไหมครับ
คือก่อนที่จะแข่งก็มีการฝึกซ้อม เพื่อที่เตรียมตัวจะมาเจอในวันนี้ แต่พอวันนี้ก็รู้สึกว่าก็ตีได้ค่ะ ก็ตีโอเค แต่ว่าพอไปนานๆ
이번 주
ความคิดความกังวลมันเริ่ม
두 번째 목표 첫 번째 는
เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ฟอร์มการเล่นในวันนี้ถ้าสมมติจาก100คะแนนให้ตัวเองกี่คะแนนดีครับ
ให้ปาประมาณ 80 ค่ะ
80คะแนนนะครับผมคิดว่าเราได้ประสบการณ์อะไรจากการแข่งขันรายการ Toyota Thailand Open แล้วก็ Yonex Thailand Open บ้างครับ
그냥 방금 전화로 받은 것만 해도
ก็ ใน World Ranking หนูก็ตอนนี้ก็สามารถขึ้นมาตีระดับซุปเปอร์พันได้แล้วค่ะ ตอนนี้คือเราได้ประสบการณ์จากรุ่นพี่ที่มืออันดับต้นๆนี้ที่มาแข่ง จะทำให้ตัวเองพัฒนาให้ตีกับรุ่นพี่ได้
ครับอยากจะฝากอะไรถึงผู้จัดรายการ
이 번 주 의 목표
แบดมินตันการแข่งขันทั้ง3 รายการนี้บ้างครับ
첫 번째고 두 번째는 배드민 턴 필드 전체 안에 서
ก็อยากจะขอบคุณคุณหญิงแล้วก็ขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยกัน
아이 아니다.
จัด 3 รายการนี้
좀 뭔가 조 아
3 รายการที่ใหญ่ที่สุดในโลก
그거나 맞춰보지 말고 대화
ก็ มาจัดที่
다른
ประเทศไทยค่ะ ก็
전체 배드민턴 필 드
ขอบคุณมากๆค่ะ
อยากฝากอะไรถึงแฟนแบดมินตันชาวไทยที่ดูผ่าน
이번 주 목표
True TV Vision บ้างครับ
그 다 음에
ก็ฝากแฟนคลับแบดมินตันทุกๆคนนะคะ ก็ร่วมใจช่วยกันเชียร์นักกีฬาไทยอีกหลายๆคนที่เข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยค่ะ